จะไปเอาต้นยูคาลิปตัสมาทำเสา เราจะทำเพิงหมาแหงนโดยมุงหญ้าคานะครับ เดี๋ยวไปตัดต้นยูคากันครับ วันนี้จะตัดประมาณ 8 ต้นนะครับ ไปดูกันว่า มันจะตัดยากขนาดไหน นะครับ ไปกันเลยครับ
시간이 길었어 내가 넌 무엇을 또 보고 있어. I can't control. I miss you, baby. 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I still really fine.
อันนี้เราอยู่ที่ป่ายูคาลิปตัสแล้วนะครับทุกคน
잊 었 다 생각했는 데
ชู นะครับอยู่แถวแถว
추 억이 잠시 널 떠올 린 거야.
สวนเราเองครับ
Still really
รอดูครับว่าจะหมดไปกี่บาทต้นละเท่าไหร่ครับ
I can't control. I miss you, baby.
นะครับ ก็มีป้าช่วยตัด
항상 이별은 쉽지 않아.
ดูครับว่า วันนี้เราจะหมดไปเท่าไหร่เราตัดไปทั้งหมด8ต้นครับผมเราไปดูกันครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
เอาฟื้นสิครับ
수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수
ตอนนี้เราตัดมาได้ทั้งหมด 8 ต้นนะครับ แล้วเราก็ได้ ผู้ช่วย 2 คนนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างหนักมากนะครับ 8 ต้นนี้ต้นละ 50 บาทนะครับ ทั้งหมด 400 บาทนะครับ แต่ว่าเราต้องตัดเองนะครับ ขนเอง
กูจับวันเปล่า
ครับ
หนี
1 2 เนสถือต้นไม้ด้วย
기억나지 않게.
1 2ไป 1 2 เสร็จแล้วครับ